สวัสดีครับผมวันนี้พบกับน้าต๊ะรักตกปลานะครับเดี๋ยววันนี้จะไปนครนายกนะไป ตกน้ำไม่ใช่ตกน้ำตกปลาที่ฝายเหรอเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนะครับยังเช้าอยู่ยังเบลอๆอยู่เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าจะมีผลงานไหมนะครับนครนายกนะครับมรดกแห่งธรรมชาติวันนี้เราจะไปหาปลากระสูบนะครับ
ฝาย
ซึ่งเป็นฤดูที่น้ำหลากนะน้ำเยอะนะซึ่งไม่เคยไปเลยนะครับฤดูนี้ไม่เคยไปเลยเดี๋ยวจะลองไปดู นะครับกินข้าวก่อน มาถึงแล้วนะครับ ฝายนะครับที่นครนายก นี่ครับบรรยากาศนะ น้ำไหลครับลินๆช่วงนี้แต่ถ้าเป็นหัวฝายจะไหลแรงมากนะ เดี๋ยวรอน้ำก่อนครับน้ำมาเดี๋ยวจะหาปลา ดูซิจะมีไหมนะกระสูบครับวันนี้มาตกกระสูบ
สิ
อืม ครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลา ประกอบชุดคันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตกกระสูบนี่คันก็เวทอ่อนๆนะไม่ต้องเยอะนะครับอย่างผมใช้นี่ก็ใช้ที่มีนะ ไม่ได้ว่าใช้อะไรที่ยังไม่มีนะไม่ต้องไปหาซื้อนะครับใช้ที่มีนะครับก็มีเวท แปดสิบหกคันนี้นะคันนี้แปดสิบหกนะครับเป็นคันไดว่านะฮะ สตีท machine gun นะครับงาน Japan นะครับรุ่นพี่นามิกินะฮะรุ่นนามิกิเนาะ machine gun นะครับโอเคเดี๋ยวผมประกอบคันเสร็จแล้วผมจะลองเดิน เดินไปตั้งแต่ตรงฝายตรงนู้นนะช่วงนั้นน้ำจะแรงนะครับช่วงปลายน้ำน่าจะมีปลานะครับเพราะตรงนี้น้ำยังตื้นอยู่เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
เนี่ยดูรอบ
สวยไหม
ๆ สวย
สวยครับผม
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาตินะมีคนหาหอยเลยนะ
มันชอบไหมปลาเข็มอะ
โอ้ลงไปโดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหตัวมัน โอ้ไปโตก่อนไหมลูกไหม ฮะ นะ ไปโตก่อนนะเล็กไป
ตรงน้ำวนๆหนูปลาน่ะ
อ๋อฮะ นี่นะครับ นี่ที่ปลาที่นี่นะจะมีหลายสายพันธุ์มากแต่ลูกๆวันนี้ปลากดคังก็มีนะ
เออเออ เออนั่นแหละ
นี่ข้างลายสวยมากเลย
เออข้างลายใช่
ใช่ไหมฮะ โอ้
ถ้ามันตัวโอ้เท่านี้
แต่กุ้งนี่กุ้งมันลายๆนะฮะเนี่ยโอ้ยไปไหนนี่แน่โอ้ผมว่าเอ๊ะนะช้อนอะไรตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เออเออมันออกลายๆเออ เออมันเป็นสีแบบนี้แหละ
โอ้สารพัดนี่กระสง
เอออันนี้ปลาเสือนะนี่
ไหนฮะอ๋อเสือพ่นน้ำอ๋อมาด้วยโอ้
เนี่ย เออไอเสือ เออ
สารพัดปลาเลยนี่อะไรฮะนอนอยู่นี่
เออเยอะแยะ
นอนอยู่นี่อะไรนี่
ไหนล่ะโอ้
ปลานิลเหรอเปล่า
ปลาไม่ใช่ปลาไอเขาเรียกปลาตะกับ
ปลากับเหรอฮะ
เออปลาไอ้กับไง
โอ้สารพัดปลาเลยเนาะ
อืม
โอ้เนี่ยชอบตัวเนี้ยโอ้ลายสวยว่าเล็กลูกกระสงนะฮะ
เออเออ
อันนี้ไปทำอะไรฮะ
โอ้ยป้าก็เอาไปป่งไปปล่อยไปเรื่อยละมันลงก็เอา
อ๋อเออครับตัวเล็กก็น้อยปล่อยเลยครับ
มีถุงไผ่เอาสิป้าให้
อ๋อไม่หรอกครับเดี๋ยวก็เอาไปป้าไปปล่อยเอาแล้วกัน
เออ
<laughs> โอ้สารพัดเลยชู
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู่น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 
ด้านโน้นเหรอฮะ
เออริมทางนู้นน่ะป่าโอ
ริม้ริมถัดถัดจากโค้งนี้ไปใช่ไหม
มัน เออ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 
แล้วผมต้องเดินลุยน้ำอีกไกล
เราต้องลุยไปอีกลึกเติบนั่นน่ะนะ
โอเคขอบคุณมากครับโอ้
ไอ้ไอ้ป้าช้อนกุ้งป้าช้อนกุ้งมันตามตูดป้ามันจะกินกุ้งป้าไง
อยากดู อ๋อผมว่าอยาก้รู้ว่ามีปลาสายสายพันธุ์เนาะ
โอ เออ
โอ้มีปลา
ลูกมันอันนี้ลูกมัน
มีปลากดด้วยโอ้
อืม
ว้าว
ไอ้เสือที่
อันนี้นะนะก็เลาะเลาะไปเรื่อยนะเลาะ
เออล็อกไปนี่ก็ไปขึ้นตรงนี้แล้วก็จะกลับบ้านแล้วตรงสะพาน
อ๋อครับผมนึกว่ากุ้งนี่เอาไปนึกว่าไปขายเอาไปทำกุ้งเต้น
เออเอาไปทำกุ้งเต้น
แต่กุ้งมันน่ากลัวนะมันลายๆกัน
เออ
ดูดิ กุ้งสวยจังเลย
เออ
ไปตกปลาแล้วจะกินดีนะ
อาจไม่รู้นะอันนี้ป้าก็ไม่เคยนะ
ละ
เออมีแต่เขาซื้อป้าไปทำไอ้กุ้งไอ้พวกกุ้งเต้นมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ครับโอ้แต่กุ้งน่ากินอ่ะน้ำกุ้งมันสะอาดไงมันสวยไงน้ำมันไหลตลอด
เออ ใช่น้ำมันไหลตลอด
ใช่ครับใช่ โอ้ขอบคุณมากครับ โหแจ่มเลยโอ้ได้เห็นของแปลกๆแล้วไม่อยากก็รู้ว่าที่นี่มีหลายสายพันธุ์เหลือเกิน
เออ
ครับผม เมื่อกี้ก็ตัวแล้วเนาะตัวเล็กๆนะฮะไม่ไม่รู้จะทำไงก็ปล่อยไปมันหลุดไปนะครับจะเอาคีมปลดแล้วมันหลุดไป โอเคเดี๋ยว สักพักหนึ่งนะฮะให้มันเงียบๆหน่อยเดี๋ยวเราไปหาดูอีกสักตัวหนึ่งไม่รู้จะมีป่ะนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่เวลาที่มันจะกัดมันก็กัดนะกระสูบมันกัดทั้งวันจริงนะเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ
โอ้ยโดน โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวแรกนะฮะ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยน้องเล็กนะฮะ เห็นไหมครับ <laughs> เห็นน้องไหม นี่วอลเปอร์แชทห้าศูนย์นะครับโดนน้องแล้วนะฮะโอเคนะครับตัวแรกนะฮะ กำลังกินเลยครับรุ่นนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยว คีบน้องก่อนนะอ้าวไปไหน โอ้โห นะ ผมไปแชทห้าศูนย์นะครับโดนแล้วครับ อึ๊บ เอาไปแช่เขาเอาไปแช่นะฮะ ไม่ลองก็ไม่รู้ต้องลอง นั่นไง ไม่ลองก็ไม่รู้ต้องลองเอ้ยน้องตัวเล็ก <laughs> น่ารัก นะฮะกระสูบน้อย นะฮะตัวที่สองแล้วครับวันนี้นะฮะหลุดไปเลยน้องเอ้ยไม่หลุดครับเหนียวครับขอคมมาก <laughs> โอเค นิ่ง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 โอ้ย เดี๋ยวจะปล่อยแล้วเดี๋ยวจะปล่อยแล้ว นิ่งก่อนครับนิ่งก่อนครับไม่นิ่งปล่อยไม่ได้นะครับ มองไม่เห็นนะฮะไม่นิ่งมองไม่เห็นนะครับ โอ้โห ยากเย็นครับวะ <laughs> นะจะปล่อยน้องก่อนนะครับ น้องตัวเล็กนะ เอ้ยไปแล้วอุ้ย นะฮะ สองตัวแล้วครับวันนี้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้นะไปซ่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ พอตูมตามแล้วก็หายไปเลย อุ๊ยโดน โอ้โห กระสูบน้อย <laughs> โอ้ย พันปลายนะฮะ <laughs> เดี๋ยว จัดระเบียบไกด์ก่อนนะฮะ <laughs> นี่ มันนี่ โอ้ยโฉบมานะฮะตัวเล็กนะฮะ น้องก็โฉบมานะ ดิ้นดิ้นนะฮะดิ้นนะ โอ้ เดี๋ยวเขาปลดให้นะฮะอันนี้ เรา ขอเป็นครีมแล้วกันฮะจะโปรแค่ไหนก็ไม่ปลอดภัยนะฮะขอเป็นครีมแล้วกันนะฮะ โอ้ยน้องตัวเล็กนะฮะ อุ๊ย ไป ดิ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 หลุดหลุดหลุดไม่หลุดนะฮะ ผมมากนะฮะ เออไปละ <laughs> โอ้ โอ้โห อีกแล้วครับท่าน รุ่นนี้เลยไป
ครับผมอันนี้ก็กระสูบนะครับกระสูบฝายยายฉิมนะนครนายกครับสำเร็จแล้วนะครับมหากระสูบวันนี้ตั้งใจเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจัดการให้ น้องเขานะครับพ่อบ้านย่าง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปหาใหม่ตัว
อีกยังไงโหยกัดแล้ว หลุดอ่ะ หมาปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้ครับใครรู้บอกทีนะ ไม่รู้ปลาอะไรครับทูน่าไม่รู้เนี่ย ดิ้นแรงด้วยไม่รู้ เต็มปากเลยฮะ โอ้ย เนี่ยปลานี่แหละกระสูบมันชอบ
ครับผม นี่ก็มืดแล้วนะฮะตอนนี้ก็กางเต็นท์แล้วนะฮะ นอนนะครับ เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้ลุยกันต่ออีกยกหนึ่งนะครับ เอ่อวันนี้ก็ได้อยู่หลายตัวนะหกเจ็ดตัวนี่แหละนะครับปลากระสูบล้วนๆเลยแล้วก็มีปลาแปลกๆมาไม่รู้เรียกปลาอะไรนะเรียกไม่ถูกช่างมัน โอเคเดี๋ยวยังไงก็ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นะครับวันที่สอง ครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็ตีห้า นะครับตีห้านะครับกว่าเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะครับ ให้เช้าอีกหน่อยแล้วเดี๋ยว ให้เห็นทางเดินหน่อยเดี๋ยวจะไปหาตกปลา วันอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้วันที่สองแล้วครับ ก็ไปตอนนี้มันมืดนะเดี๋ยวงูกัดตายก่อนครับโอเคเดี๋ยวไปทำตัวก่อนนะครับ ครับผมอรุณสวัสดิ์นะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วฟ้าใกล้เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ไปตกปลาเดี๋ยวจะถือไปด้วยสองคันนะครับผมต้องเดินไปไกลหน่อยนะครับ เผื่อจะเจอปลาชะโดตูมตามนะครับจะได้ไปจะเอาคันชะโดไปตีดูนะครับเผื่อจะโดนนะ อันนี้ก็กระสูบปลาช่อนนะครับสองคันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าวันนี้จะโดนไหมอีกหนึ่งวันก่อนกลับบ้านนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปตกปลาแล้ว
ครับผมเช้าเลยนะ อัดไม่ทันครับผม <laughs> เอ้ยมาแล้วครับหลุดนิ่ง <laughs> เช้าเลยนะครับโดนแต่เช้าเลย อ่ามาแล้ว Wobble Shad ห้าศูนย์นะครับนี่ดูน้อง อ่า Wobble Shad ห้าศูนย์นะครับเปลี่ยนสีใหม่ครับตัวเมื่อวานปลดประจำการไปแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเมียบอกว่าเอาปลากลับบ้านบ้างนะ ต้องเอากลับบ้านนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปทอดกินนะฮะ Wobble Shad ห้าศูนย์ เยี่ยม โอ้ยอะไรวะ โอ้ย โอ้โห โอ้โหดิ้น เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวผมเอาไปให้ ไม่เอา โอ้โห อีกแล้วครับท่านนี่โชว์เหยื่อก่อนครับ Wobble Shad ห้าสิบนะครับ Wobble Shad ห้าสิบนะ ชัดเจนไปเลยนะ อุ้ย ชัดเจนไปเลยนะครับของใช้งานได้นะครับ ไม่ fake ครับไม่ fake แม่เมื่อกี้มีมาไล่อีกตัวด้วย <laughs> ไล่กัดกันนะฮะ ไล่เหยื่ออยู่นะ โอเคฝากไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้แหละครับ ได้ที่ได้ที่ ได้ที่ครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็ที่ นครนายกนะครับที่ฝาย ครับก็ผลงานก็ได้เยอะอยู่หลายตัวนับๆแล้วถ่ายติดบ้างไม่ติดบ้างก็ นะเดี๋ยวว่ากันนะครับประมาณสิบตัว เก้าถึงสิบตัวนี่แหละไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับโอเคยังไงก็ฝากผลงานมาด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะต๊ะรักตกปลาด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ